นะครับ ก็คือวันนี้ผมรับหน้าที่ผมจะมา สาธิตสินค้าผมเป็นชุดผลิตภัณฑ์พื้นฐานครับผม ก็ ตัวแรกเลยนะครับผมเนาะทุกคนเนี่ยตื่นเช้ามาเนี่ยต้องแปรงฟันใช่ไหมครับ
ใช่
ใช่ผมไม่มีใครเนาะตื่นมาแล้วไม่แปรงฟันหรือว่าแปรงฟันปีละครั้ง ก็ไม่มีก็ต้องแปรงฟันทุกคนนะครับผมก็จะให้ดูว่าเนี่ย
อ่า
เป็นผลิตภัณฑ์ยาสีฟันกลิตเตอร์รสชาขาวตัวใหม่นะครับ
เออ
ซึ่งอดีตเนี่ยก็คือจะมีรสมิ้นท์ที่ให้ความสดชื่นอยู่แล้ว แต่ว่าตัวนี้เป็นรสชาขาวเนี่ยให้ความสดชื่นแล้วก็ ให้เรามีฟันที่ขาวสะอาดมากยิ่งขึ้นนะครับผมเนาะ แล้วก็จะให้ดูครับผมว่าวันนี้ ต้องบอกก่อนนะว่าเนี้ยหลอดเนี่ย200 กรัมครับผม แต่ว่าสามารถใช้ได้ยาวนานถึง 6 เดือน
อืม
เพราะว่าใช้ในอัตราส่วนที่ปริมาณที่น้อยกว่าของตลาด แล้วก็ ให้ความรู้สึกที่สดชื่นกว่านะครับผมก็จะดูว่า
อืม
วันนี้นะครับผมจะให้เปรียบเทียบกันดู ต้องขอแชร์นิดนึงครับผม เพราะผมเนี่ยเป็นคนที่ใช้ยาสีฟันของท้องตลาดมาก่อนนะครับผมก็คือเคยใช้ยาสีฟันอะไรก็ได้อะในห้องน้ำเจออะไรหยิบมาก็แปรงได้เลย
อืม
แล้วก็ปรากฏว่าผมมีประสบปัญหาคือมีปัญหาเรื่องสุขภาพทางช่องปากนะครับผมก็คือมีเรื่องกลิ่นปากนะครับผมฟันโยกแล้วก็เหงือกร่นด้วยนะครับผมทำให้ตรงนั้น อยู่ช่วงหนึ่งที่แบบไม่กล้ากินอะไรเลย จะกินอะไรเนี่ยต้องกินจะเป็นข้าวต้มอ่ะ เป็นข้าวต้มเป็นของเป็นอาหารเปียกอ่ะ
อืม
ทำให้ผมแบบไม่กล้ากินของที่มันแบบของแข็งอ่ะกลัวฟันจะหลุดออกมา มันเป็นอะไรที่แบบทรมานมาก พอผมเปลี่ยนใช้กลิตเตอร์เนี่ยทำให้อาการต่างๆเนี่ยหายไปเนี่ยผมก็กล้าเคี้ยวกล้ากินอะไรมากขึ้นกล้าพูดคุยมากขึ้นนะครับผมเนาะ ก็ได้ดูผมว่าวันนี้ ถ้าเป็นของท้องตลาดของเราเนี่ย มันจะแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับผมเพราะว่าของเราเนี่ย จะเป็นสารขัดฟันที่ละเอียดนะครับผมแต่ของท้องตลาดเนี่ยสารขัดฟันแบบที่หยาบนะครับผมซึ่งเวลาเราไปใช้แปรงฟันเนี่ยถูฟันของเราเข้าไปนะครับผม <laughs> เขาทำให้เหงือกและฟันของเราเนี่ยสึกได้นะครับ ก็จะให้ดูครับผมว่า วันนี้ ผมต้องขออนุญาตอาสาสมัครครับผมมา ช่วยดูอีกคนหนึ่งนะครับผม อาสาสมัครครับผม
อืม
นิดนึงครับ
กราบเรียนเชิญ
นี่
ต้องขอเชิญนะครับผมตอนนี้เป็นผู้ช่วยผมเองนะครับผม
น่า
แนะนำตัวได้ครับ
อันนี้ตาทับทองค่ะ
จะแนะนำตัวดีๆแล้วผม
ก็ดีแล้วไงดีแล้ว
อ๋อชื่อครับ โอเคครับผม ก็จะให้เราเข้าสัมผัสยาสีฟันนะครับแล้วก็ลองบอกนะครับว่ามีความรู้สึกยังไงนะครับ
ทำไมมันออก
ฝั่งขวาเนี่ยเป็นของกลิตเตอร์ของเราฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นของท้องตลาดนะครับผม ลองขยี้ดูครับผม ครับผมเป็นไงบ้างครับ
อ๋ออันนี้เหมือนมีแป้ง
โอ้อันนี้มันจะมีความหยาบมากกว่าใช่ไหมครับฝั่งขวา
อันนี้เหมือนมันไม่ได้ผสมแป้งเลยอะ
ฝั่งซ้าย แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยมันก็จะมีความละเอียดมากกว่านะครับผม เชิญครับผมเชิญครับ อาจจะมีความละเอียดมากกว่านะครับผมเชิญสัมผัสได้เลยนะครับ
มารับซองผ้าป่าด้วย
แล้วทีนี้เนี่ย ให้ดูต่อนะครับผมว่าวันนี้
คำรู้เป็นแป้ง
เขาบอกว่าของยาสีฟันของท้องตลาดเนี่ยทำไมถึงขายราคาถูกได้ล่ะ เพราะว่าเขาครับผมมีส่วนผสมของ แป้งซะเป็นส่วนใหญ่ครับผมซึ่งเนื้อยาสีฟันจริงๆอ่ะมันอยู่แค่ไม่ถึง 20% นะครับผม หากว่าผมพูดเปล่าๆเนี่ยอาจจะไม่เชื่อกันนะผมก็ให้ดูครับผมว่าวันนี้เราจะพิสูจน์ให้ดูเลยนะครับผมว่าจริงไม่จริงยังไงนะครับ
อืม
แก้ว3ใบนี้ครับผมปึ๊บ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  โอเค ครับผม โอเคครับผม ผมก็จะใส่น้ำลงไปนะครับผม ในแก้วนะครับ ทั้ง3ใบนะครับผมในปริมาณที่เท่ากันนะครับ นะครับ เราก็ต้องบอกอย่างนี้อีกอย่างหนึ่งนะครับผมว่าของเราเนี่ยเป็นอัตราส่วนที่ใช้แบบประหยัดนะครับผม ซึ่งจะให้ดูนะครับผมว่า เวลาเราแปรงฟันเนี่ยของท้องตลาดนะครับผมเราก็จะบีบกันแบบเต็มแปรงเนาะ เพราะว่านี่คือแปรงนะครับผมเราก็จะบีบกันตามความยาวของแปรงเลยใช่ไหมครับ นี่ความยาวของแปรงจะประมาณนี้ นะครับผมแต่ของเราครับผมเป็นสูตรเข้มข้นครับผมเวลาเราใช้ผม เราบีบ ตาม แนวขวางนะครับผมหรือว่าใช้เท่ากับเม็ดข้าวโพดนั่นเองนะครับผมนะ ก็จะใช้แค่ประมาณ เท่านี้ครับ เห็นไหมครับผมว่าเจอว่าก็ประหยัดกว่าแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ย ผมนะครับผมก็จะ ฝั่งซ้ายเนี่ยผมก็จะใส่แป้งลงไปนะครับผมว่า เพราะว่าในของตลาดเนี่ยอันนี้คือแป้งมันนะครับผม เป็นแป้งมัน นะครับผมก็ใส่แป้งมันลงไปผสมในน้ำแบบนี้นะครับ แล้วก็ ของท้องตลาดนะครับผมก็จะเอามาละลายน้ำแบบนี้เหมือนกันเหมือนเราแปรงฟันตอนเช้านะครับ นี่ครับนี่ละลายแป้งละลายยาสีฟัน ต้องให้มันทั่วถึงครับผมจะได้เห็นได้ชัดเจนนะครับ ผมก็จะ ละลายของเราเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ ก็ละลายยาสีฟันในทั้งสองแก้วแล้วนะครับ แล้วทีนี้ว่า เรานะครับผมจะใช้ทิงเจอร์ ตัวนี้นะครับผม ในการพิสูจน์นะครับว่าของท้องตลาด มีแป้งหรือเปล่านะครับ ไม่หลอดมันไม่ได้ทำมา อาจารย์มาแล้ว โอเคครับ โอเคนะครับผมผมจะทิงเจอร์ใส่ทิงเจอร์ลงไปในแป้งก่อนนะครับผมถ้าเกิดทิงเจอร์โดนแป้งแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม
เป็นสีดำ
เห็นไหมครับผม ดำเลย จริงไหมครับผม แต่ว่าของเขาผมไม่มีส่วนผสมของแป้งผมเป็นส่วนผสมของยาสีฟันแบบเข้มข้นนะครับผม ผมใส่ลงไปนะครับผมนี่ครับผมก็จะเป็นสีของทิงเจอร์นะครับผมแบบนี้นะครับผม
เออ
แบบนี้นะครับผมนี่ครับ
อ่า
มาดูว่าของท้องตลาดผมมีแป้งผสมอยู่หรือเปล่านะครับผมดูนะครับ
อืม
นี่ครับ ดำเลย
อืม
เห็นไหมครับผม วันนี้เลยต้องถามทุกท่านนะครับผมว่าวันนี้เราซื้อยาสีฟันมาแปรงฟันดูแลสุขภาพช่องปากเราของเรานะครับผมหรือเราเอาแป้งมาแปรงฟันนะครับ
อืม
ก็อยากจะฝากให้ทบทวนนิดนึงนะครับเนาะ
อืม
แล้วทีนี้ครับผมต่อไปเนี่ยเราแปรงฟันกันแล้วเนี่ยผมเราก็จะมี โอ้แนะนำอีกตัวหนึ่งครับผมเป็นยาสีฟันไม่ใช่เป็นแปรงสีฟัน
แปรงสีฟัน
ทิเตอร์นะครับผมตัวนี้ ที่ค่อนข้างจะเบานะครับผมแล้วก็ เบาแล้วผมจับกระชับมือนะครับผมแล้วก็
ไม่ร่วง
มี ทั้งหมดเนี่ยขนแปรงหมดจะมีทั้งหมด 2,000 เส้นนะครับผมเวลาทำความสะอาดเนี่ยมันก็จะเข้าไป ทำความสะอาดแต่ซอกฟันอย่างลึกซึ้งนะครับผมก็แต่ถ้าหากว่าใช้อยู่ก็ดีครับผมใช้ต่อไปนะครับ โอเคครับผมทีนี้ ก็จะให้ดูครับผมว่าวันนี้พอเราแปรงฟันเสร็จแล้วเนี่ยตอนเช้าเนี่ย เราก็ต้องอาบน้ำจริงไหมครับ ก็จะให้ดูว่าผมเป็น สบู่บอดี้ซีรีส์ของเรานะครับผมตัวนี้นะครับ
อ๋อ
นี่ครับ
เยี่ยมเลย
ตัวนี้เนี่ยผม ปริมาณเนี่ย 400 มิลลิลิตรนะครับผม เวลาเราใช้เนี่ยเราจะบีบใช้กับฟองน้ำนะครับผมซึ่งทำให้เราใช้ได้อย่างประหยัดกว่านะครับผมแล้วก็บีบครั้งหนึ่งเท่ากับ1เหรียญบาทนั่นเองนะครับผมก็ใช้แบบสมมติเราอาบน้ำครั้งละบาทเดียว นะครับ ตัวนี้จะเป็นส่วนผสมของโลชั่นด้วยนะครับผมช่วยบำรุงผิวนะครับผมช่วงหน้าหนาวเนี่ยผิวก็ไม่แตกครับผมข้อศอกเนี่ยก็ไม่ด้านนะครับผมส้นเท้าก็ไม่แตกด้วยนะครับผมใช้ตัวเดียวเนี่ยคุ้มค่าเลยนะครับไม่ต้องไปซื้อฟอกก้าเพิ่ม
อืม
นะครับผม แต่ว่าทีนี้ผมจะให้ดูว่าของเราของตลาดของท้องตลาดเนี่ยมันจะต่างกันยังไงบ้างนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าของเราเนี่ยเป็นส่วนผสมที่มีเป็น น้ำมัน จากน้ำมันพืชนะครับผมผสมอยู่ แล้วก็มีโลชั่นแต่ว่าเนี้ยเป็นส่วนผสมของไขมันสัตว์นะครับ ซึ่งเวลาถ้าหากว่าไขมันสัตว์นะครับผม เกิดเรานะครับผมเกิดไปทำงานเนาะเกิดเหงื่อออกเนี่ยตอนกลางวันนะครับผม แล้วปรากฏว่าเหงื่อเราเนี่ยผมก็ใช้เกลือผมแทนเหงื่อ ในร่างกายของเรานะครับ นี่ครับอันนี้ใช้เป็นเกลือนะครับผมผมก็ใช้เกลือเนี่ยแทนเหงื่อนะครับ ก็จะตักเกลือใส่ลงไปในแก้วนะครับผม ก็ใส่เกลือเหมือนกันนะครับผม ให้พิสูจน์กันไปเลยนะครับ โอเค แล้วผมก็จะลองบีบครับผมยาสบู่ของท้องตลาดลงไปในแก้วนี้นะครับ ปึ๊บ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 นี่นะครับผม ของเราก็ใส่เหมือนกันครับผม อัตราส่วนที่ ใกล้เคียงกันนะครับ ปั๊บนี่ใส่เข้าไปครับ แล้วก็นี่ครับผม ว่าพอสบู่โดนความเค็ม ของเกลือหรือว่าเหงื่อของเรานะครับผม ทำให้เกิดอะไรปฏิกิริยาอะไรขึ้นบ้างนะครับ ดูนะครับผมว่า ถ้าเป็นของท้องตลาดครับผม เนี่ยครับผม จากที่เป็นเนื้อสบู่อยู่ครับผมก็จะจับตัวกัน เป็นก้อนอย่างเงี้ยครับผม จับตัวเป็นก้อนแบบนี้ครับ นี่ครับผมสงสัยไหมว่าทำไมเราถึงมีสิวมีฝ้า เพราะว่าพวกสบู่เนี่ยหรือว่าที่เราใช้เนี่ยมันไปอุดตันในรูขุมขนของเรานะครับผมทำให้เรามีสิวมีฝ้าเกิดขึ้นนะครับผม แล้วก็กลิ่นตัวเราเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะเหม็นเปรี้ยวนะครับผมเพราะว่าสบู่เนี่ยมันบูดก็เลยอยู่ที่อยู่ในผิวของเราเนี่ยมันบูดนั่นเอง แต่ของเรานะครับผมเป็นส่วนผสมของ
น้ำ
ธัญพืชนะครับผม
เพาะ
ซึ่งดูนะครับผมว่ามันก็จะ
น้ำมัน ไขมันพืช
เมื่อจับตัวเป็นก้อนครับผมก็ยังคงจะเป็นเนื้อสบู่เหมือนเดิมครับผม ซึ่งสามารถล้างออกได้อย่างหมดจดนะครับผมแล้วก็ แถมยังช่วยบำรุงผิวอย่างล้ำลึกด้วยนะครับผม ดูได้นะครับ นี่ครับผมตักยากครับผมเพราะว่ามันเป็นน้ำ ครับ นี่ครับแต่ของเนี้ยดูนะครับแข็งแล้วอ่ะ แข็งเป็นก้อนแล้วเนี่ยครับผม นี่ครับ นี่ครับผม เป็นก้อนแล้วครับเนี่ย ครับผมในวันนี้ อยากให้ดูนะครับว่าวันนี้เรานะครับผม ใช้สบู่ในการ อาบน้ำชำระล้างร่างกายหรือว่าใช้ไขมัน ในการเอามาอุดตันตามรูขุมขนของเรานะครับ ครับผม แล้วก็เป็นอีกตัวหนึ่งครับผมวันนี้ไม่ได้มีแค่นี้ครับผมตัวนี้ เป็นนวัตกรรมแห่งปีครับผมแห่งทศวรรษเพราะว่า เป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นแรกของ Amway นะผมก็คือผลิตภัณฑ์น้ำยาอเนกประสงค์ LOC ครับ คนนี้ครับผมอยู่มายาวนานครับผม ร่วมหลายสิบปีแล้วตั้งแต่บริษัท Amway ก่อตั้งขึ้นมานะครับผม เป็นแล้วก็เป็นตัวเดียวที่ไม่มีคู่แข่ง พูดง่ายๆเลย เพราะเป็นนวัตกรรมแห่งปีเลยก็ว่าได้ตัวนี้ผมเป็นน้ำยาอเนกประสงค์ก็คือสามารถที่จะใช้ในการทำความสะอาดทั่วๆไปนะผมไม่ว่าจะเป็น ล้างห้องน้ำนะครับผม ถูพื้นนะครับผม เช็ดกระจกนะครับ ซักผ้าก็ได้นะครับผมอาบน้ำสุนัขก็ได้นะครับผมทำเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มก็ได้นะครับหรือว่า จะเอามาใช้เกิดเราไปกินเอาอาหารทะเลเกิดมี พวกกลิ่นติดมือแล้วก็เนี้ยมาล้างมือก็สะอาดขึ้นได้นะครับ ก็จะให้ดูผมว่าวันนี้จะบอกว่ามัน ใช้ล้างห้องน้ำได้นะครับผมก็จะให้ดูว่าผมว่าระหว่างของเรา LOC ของเรากับของท้องตลาด แต่หลายท่านนะครับผมตอน ล้างห้องน้ำเนี่ย ก็จะหาพวกผ้าปิดจมูกเนาะเพราะว่ามันมีกลิ่นของน้ำห้องน้ำที่ค่อนข้างจะเหม็น แต่ของเราครับผมจะเป็นส่วนผสมที่อ่อนโยนนะครับผมเป็น ส่วนผสมของพวกน้ำมันมะพร้าวนะครับผมอยู่ด้วยนะครับผม แล้วก็กลิ่นก็จะหอมกว่านะครับผม ลองดมดูได้นะครับผม กลิ่นหอมผมไม่เป็นอันตรายนะครับ ส่วนอันเนี้ย อย่าดมเลยครับอันตราย นะครับก็รู้อยู่โอเคนะครับผม อันนี้ผมก็จะเอาสกอตไบรท์นะครับผม แทน สุขภัณฑ์ในห้องน้ำของเรานะครับผมว่า ถ้าหากว่า เราได้ผมเอา น้ำยาล้างห้องน้ำของท้องตลาดของเราเนี่ย มาใช้ผมมันจะต่างกันยังไงบ้างนะครับ ซึ่งของท้องตลาดเนี่ยค่อนข้างจะเหม็นนะครับผมเราก็จะ บีบใส่ลงไปในแก้วนี้นะครับผมปึ๊บนี่นะครับ ส่วนแก้วนี้ผมก็จะใส่ LOC ของเราลงไปเหมือนกัน นี่ครับ แล้วก็ใส่ LOC ลงไป ความสะอาดนะครับผม แล้วก็ขัดพื้นถูพื้นตามปกติของเรานะครับ ขัดไปนะครับผม นี่ครับผมฝั่งเนี้ย ก็มันคือจะไม่ทำลายผลิตภัณฑ์หรือว่าโถชักโครกหรือว่า พื้นยาแนวในห้องน้ำนะครับผมสกอตไบรท์เนี่ยก็ยังคงเป็นสกอตไบรท์สี่เหลี่ยมเหมือนเดิมนะครับผมไม่มีปฏิกิริยาใดๆนะครับผมเพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีสารที่เข้าไปกัดกร่อนหรือว่าไปทำลายพื้นผิวของผลิตภัณฑ์นะครับ แต่ว่าของท้องตลาดนะครับผมดูเลยครับ นี่ครับสกอตไบรท์ เฮ้ย มันแหลกเลยอ่ะ
อืมแหละ
มันแหลกแล้วอ่ะ เห็นไหมครับผมของท้องตลาดเนี่ยค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผมเราก็มีกลิ่นฉุนเป็นอันตรายนะครับผมแต่ของ แล้วเละหมดแล้วอ่ะแต่ของเราเนี่ยยังคงสภาพอยู่ครับผม เหมือนกับเวลา เรามีพวกผลิตภัณฑ์ในห้องน้ำหรือว่าพื้นห้องน้ำนะครับผมก็จะ ไม่สึกนะครับผม นี่เลยครับผมเป็นผลิตภัณฑ์ การทำความสะอาดอย่างล้ำลึกโดยที่ใช้ในการ ผลักดันค่าสกปรกออกไปแต่ว่าไม่เข้าไปกัดหรือทำลายพื้นผิวนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยให้ดูต่อครับผมว่าวันนี้ อะไรประสงค์ยังไงเพราะว่าเราไม่ได้ใช้แค่ ล้างห้องน้ำได้อย่างเดียวนะครับผมเราจะยังใช้ เป็น น้ำยา ซักผ้าได้ด้วยนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่า ถ้าเราใช้ตัวนี้นะครับผมเวลาเรารีดผงรีดผ้าเนาะคน หลายคนผมรีดผงรีดผ้าเนี่ย หลายผมเห็นหลายบ้านนะเขาจะใช้น้ำเนี่ยไปพรมผ้าแล้วค่อยเอามารีดเพื่อให้ผ้าเรียบใช่ไหม แต่วันนี้ถ้าว่าเราผสม LOC ลงไปในน้ำที่เราใช้ในการรีดผ้านะครับผมกับ ใช้น้ำเปล่านะครับผม มันจะไม่เหมือนกันเลยนะครับ นี่ครับ โอเคเข้ากันเนาะ นะครับผม ฝั่งขวามือเนี่ยมี LOC อยู่นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายมือเนี่ยก็คือน้ำเปล่าธรรมดานะครับผม หลายบ้านอาจจะประหยัดเนาะไม่ชอบซื้อพวกน้ำยา รีดผ้าก็อาจจะใช้แค่น้ำเปล่า แล้วเนี่ยผมก็จะเอาหนังสือพิมพ์นะผมที่ซึ่งผมยับพับ ทำยับมาเนี่ยเหมือนกับผ้าซึ่งยับนะครับผม อย่างนี้สองอันเนี้ย นะครับปั๊บ แล้วก็ผมก็จะใส่ ลงไปใน น้ำ นี้นะครับผม มาดูพร้อมกันนะครับผม 1 2 3ดูฝั่งขวาดีเดียวนะครับผม
โอ
สือพิมพ์เดี๋ยวจะคลาย้ตัวมาอย่างเร็วมากเลยนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ช่วยในการที่ให้ผ้าคืนตัวเร็วนะครับสินค้านี้ก็ยังนอนแน่นิ่งอยู่เลยนะครับ ใช้เป็นน้ำยาล้างห้องน้ำแล้วใช้เป็นน้ำยาซักผ้าแล้วนะครับผมทีนี้ เราก็จะมาถูฝุ่นกันต่อไปนะครับผมว่า ใช้ในการ ถูพื้นนะครับผม พื้น ใช้ถูพื้นนะครับผม แก้วเดิมนี่แหละครับ ฝั่งนี้เป็นน้ำเปล่าฝั่งนี้เป็น IOC นะครับผม อันนี้ผมก็เป็นผมใช้แป้งผมแทนฝุ่นนะครับ ปึ๊บนี่ก็บีบลงไปนะครับผม ฝั่งนี้เราก็บีบลงไปแป้งไปเหมือนกันครับนี่ก็จะใช้ แป้งแทนฝุ่นนะครับผมแล้วเราก็จะใช้ ไม้ม็อบถูพื้นนะครับผมก็จะเปรียบเหมือนกับว่าเนี่ย ทั้งสองใบเนี่ยเหมือนกับไม้ม็อบที่เราไปถูพื้นนะครับผม ถ้าหากว่าเรานะครับผมใช้ น้ำเปล่าหรือว่าน้ำเปล่าๆพวกเข้าไปน้ำเปล่าเนี่ยใช้ในการถูพื้นเนี่ย เราถูไม้ถูพื้นเข้าไปเนี่ยผมมันก็จะติดตรงแบบนี้ผมเหมือนกับว่าเราเนี่ย ถูฝุ่นจากอีกที่หนึ่งเนี่ยไปอย่างอีกที่หนึ่งนะครับผม แต่ว่าของเรานะครับผม จะ ทำให้ฝุ่นเนี่ย ไม่เกาะตัวแบบนี้ผมจะลงไปอยู่รวมกันในชั้นของชั้นใต้ชั้นน้ำนะครับผมจะไม่ทำให้ ติดกับ ผลิตภัณฑ์
คนก่อนดิ
ติดกับผลิตภัณฑ์นะครับผม
คน
ไม่ติด ครับผมก็จะไม่ติดกับไม้ถูพื้นนะครับผม ซึ่งมันก็จะไม่ทำให้ติดกับไม้ถูพื้นแต่ของท้องตลาดเนี่ยก็ยังติดอยู่นะครับผม ดูนะครับ1 2 3เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ฝั่งเนี้ยติดเลยใช่ไหมผมฝั่งเนี้ยแทบจะไม่ติดเลยเพราะว่าของเราเนี่ยจะดึงเอาพวกคราบสกปรกเนี่ยลงไปในใต้อยู่ใต้น้ำนะครับผม แต่ว่าของท้องตลาดเนี่ยฝุ่นน้ำก็ยังฝุ่นเนี่ยก็ยังอยู่บนผิวน้ำแล้วก็ติดกับ ไม้ถูพื้นแล้วก็เราไปถูพื้นอีกที่หนึ่งเนี่ยเราเอาฝุ่นอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ใช่แล้วครับ แล้วทีนี้เนี่ย ถูทำอะไรบ้างล่ะล้างห้องน้ำแล้ว ใช้แทนเป็นน้ำยาซักผ้าได้แล้วนะครับผมแล้วก็ถูพื้นแล้ว แล้วก็ปรับผ้านุ่มไปแล้วนะครับผมวันนี้ใช้ดูแบบ
ซักผ้า
ให้แทนน้ำยาซักผ้าของจริงนะว่ามันจะซักผ้าได้ยังไงนะครับ ครับมาดูนะครับ วันนี้เนี่ย ต้องขอผู้ช่วยอีกทีนึงแล้วครับผม ผู้ช่วยครับ ผมจะใช้ นี่รู้จักใช่ไหมผม กีวีเนาะ ซึ่งวันนี้ถ้าหากว่า เป็นน้ำยาครับผมที่ค่อนข้างที่จะ ติด แน่นนะครับผมในผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ ใช้ทาตรงรองเท้าเนี่ยดำดีแท้ แล้วเราก็จะเอาตัวเนี้ย ผมจะเอาตัวนี้นะผมทาที่มือของคุณส้มนะครับผม นี่ครับ ดำไหมครับโชว์กล้องครับดำไหมดำ อยากให้ดำอยู่แล้ว โอเคนะครับแต่ว่าทีนี้เนี่ย ผมนะครับผมก็ จะเอา LOC เนี่ย ทาที่มือของคุณส้มนะครับผม ร้อนไหมครับ
ไม่ร้อน
ครับผมไม่มีส่วนที่ไปกัดกร่อนทำลายพื้นผิวแต่อย่างใดนะครับผมเราล้างห้องน้ำแล้วเนี่ยใช้ล้างมือได้ด้วยนะครับ นี่ ผมก็จะผ้าขาวครับผมเช็ด นี่ผ้าขาวนะครับผมให้ดูก่อนว่าขาวจริงๆ เช็ดออกนะครับผม
เออฝากดูมัน
ออกไหมครับ หมดแล้วนะครับผม นี้เนี่ยเราก็จะใช้ในการซักผ้านะครับผม โอเคนะครับ ผมก็จะ LOC เนี่ย ทานะครับผมที่ คราบสกปรกนะครับผมที่ฝังอยู่ นี่ครับ นี่ครับ ทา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  เสร็จแล้ว เราก็จะเอามาซัก น้ำในน้ำเปล่านะครับ ดูนะครับ ซักผ้ากันแล้วเราก็ได้ซักผ้ากันแล้ว
ออกแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
อืม
เห็นไหมครับ
ออกแล้ว
คราบหายไปไหนแล้วเห็นไหมครับผมความสะอาดอย่างล้ำลึกครับผม
ทับเบอร์
ผ้าขาวปกติถ้าว่าเราไปโดนกีวีแบบนี้มันก็คงจะออกยากแต่ว่าเนี้ย LOC เนี่ยสามารถที่จะใช้ในการทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกครับผมใช้เป็นน้ำยา ล้างห้องน้ำได้ถูพื้นได้ผมปรับผ้านุ่มได้นะครับผมแล้วก็ยังซักผ้าได้อีกด้วยนะครับผม สุดยอดเลยไหมครับผมผลิตภัณฑ์ Amway ของเรานะครับผมถ้าเกิดทุกใครหลายคนอาจจะยังไม่ได้ใช้ผมก็ซื้อมาลองใช้ดูนะครับผม แล้วจะประทับใจครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ
เอ๊
เยี่ยม
กลับแล้วกลับบ้าน